ต้องทุบไอ้นี้ก่อนไหม
โอ้โหหัวกะโหลกได้เหรอ ยากมาก
คืออะไรเหรอ
เกต เกตทีหลัง ห้าร้อยเลยเหรอ
ใช่เหลือสองร้อยแล้ว
ที่เสียงหลัง
โอ้แค่นี้ก็ไม่ให้กูเข้านะไอ้เหี้ยรูขนาดนี้แล้วก็ ไม่ไม่มีอะไรพังเลยเนี่ยแบบว่ามันปิดดีมากเลยนะ
ระวังจำแกน
โอ้โห
นี้แหละ
ตรงนี้เลยใช่ไหม ตรงนี้นะ
ใช่นี่เลยใช่
โอเค ขั้นแรกเดี๋ยวพี่ตะสร้างเป็นบล็อกตั้งโครงเลยเดี๋ยวผมขุดรอบบ้านเอง
แจกง่ายไหม
จะดูหลุมผมเลยเด้อ เออเหนื่อย เออเออ อันนี้เป็นด่านหนึ่งแล้วกันนะ
อ้าวชิบหายแล้วหยิบต่อยบล็อกอีก นี่ก็เว้นช่องกันยาวๆอย่างนี้แล้วกัน
อ่า
ไอเนี้ยไอไอไอแถบเอาไว้กันน่ะรั้วรั้วหนามอ่ะ
ทำไงอ่ะ
ก็ใช้หูดธรรมดานี่แหละ เราไป เริ่มเฮ้ยอย่าลืมสร้างที่นอน
นี่แหละผีตกลงไปละมึงกูบอกได้คำเดียวว่ามึงหนาวเหี้ย ตกกันเองเนาะ
ดีนะ เฮ้ยเขาได้เขาได้ แต่ไม่น่าแต่ไม่น่าครับหมดอีก
น่าจะมีน้ำแหละ
เจน เจนมีเจ้าของบ้านอยู่เจน <laughs> เจ้าของบ้านอยู่
เรียบร้อย ในชักโครกน่าจะมีน้ำมีอย่างที่ตั้งใจไว้ ในชักโครกมีน้ำนะฮะ มีเซฟตรงนี้ด้วยเอ้ยตู้เซฟน่าจะมีเงิน
ไม่ได้ ครับ
เดี๋ยวขอดิ้งน้ำก่อนเลยอย่างแรก
เสียง
<laughs> เจอกวางพี่ตาเจอกวางได้ของกินละ เฮ้ยไอ้เหี้ยผีวิ่ง ไอ้เหี้ยกวางกูเหี้ยนี่
แจกวาง
ผีแม่งจังไรกูสาฆ่ากวาง
บ้าวิ่ง
สัตว์ เฮ้ย จะตายว่ะ
เองเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เอาไอ้เหี้ยกวางกู สัตว์นี่ ในนั้นมีอะไรอ่ะในไอ้นั้นอะพิซซ่า
ไม่เข้าไปไม่ได้
เข้าไปไม่ได้เหรอ
ใช่
เฮ้ยโอ้โหปิดปิดประตูโอเค วายออกมาไม่ได้วายวายวายกูขัง
ไม่เองโคตร
อุ้ยโอ้โหโอ้โหออกออกไอ้เหี้ยทางออกทางออกอยู่ไหนโอ้
อะไรขึ้น
โอ้โหไอ้เหี้ยผีวิ่งผีวิ่งผีนักวิ่ง ทางตัน ดูผลงานนะดูผลงานนะ ตายปะวะ เหี้ยไม่ตาย เฮ้ยขุดหลุมให้กูด้วยโอ้โหใจดีขึ้นมาเลย โอ้โห
ผีข้างหน้าตัวหนึ่งที่ตีไม่ได้
เอาเสียงเหี้ยอะไรอะ
เฮ้ยเสียงเครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน
เฮ้ยพี่ตาหนังสติ๊กอยู่ไหน
airdrop
หนังสติ๊กยิง
airdrop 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 ไม่ไม่อย่ามันมันจะปล่อย airdrop
อ๋อนึกว่าแต่อะไรโหเอาหนังสติ๊กยิงซะหน่อย
airdrop ปล่อยกลางเมืองเหรอวะ
อย่าบอกนะว่า ไม่รู้ว่ากลางเมืองหรือเปล่าที่เรารู้ไม่ใช่ตรงเนี้ย <laughs> เจ็ดเค โอ้โหเอาออกได้ไหมนี่
ไม่รู้
ไอ้ยะ
แต่กดเอาออกไม่ได้นะ
อ่าฮะบ้านอัปเกรดอัพอัพอัพอัปเกรดอัปเกรดแล้วอัปเกรดบ้าน
ไม่น่าใช่ครับเฮ้ยอันนี้มันอะไรอ่ะ
หิน เฮ้ย
ไม่น่าใช่
เป็นแร่อะ รังรังแตนเปล่าวะ
ไม่น่าใช่ <laughs> มันได้อะเนี่ย
ผมมีค้อนอยู่ผมมีค้อนอยู่ลองใช้ค้อนทุบดู
ได้ใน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  tar powder
เฮ้ย ได้อะไรวะ เฮ้ย เป็นขวดอะได้เป็นขวดอะ
เออมันเป็นใน
อ๋อ
tar powder
อ๋อน่าจะเป็นเอาไว้แบบประกอบเป็นนี่ไหมลูกกระสุนปืนอะ น้ำจะอยู่ในห้องน้ำ
นี่น้ำอยู่นี่
นี่ไงในห้องน้ำมีด้วยจริงด้วย
มีตู้กดน้ำอยู่
สองกระปุก
น่าจะมีอะไรนะ
นี่อะไรวะเนี่ยฟรีไดอารี่ มีแต่กระดาษเอากระดาษไปทำไม สวัสดี
เซฟอีกแล้วหาติ๊กล็อก ติ๊ก
โอ้ โอ้ยพลาด เฮ้ย พี่ตาผีผีทำไมผีมันเดินเรียงมากันอย่างนั้นน่ะเห็นไหมข้างหลังอะ
มาเข้ามา เหี้ย
เห็นไหมน่ะผีมันเดินเรียงกันมาข้างหลังอะเห็นป่าข้างหลังไหมน่ะ ทำไมมัน
เออว่ะ
ไม่เห็นเหรอ
ที่บอกมา
อุ้ยสัตว์ สัตว์
เฮ้ยเสียงตีมาแล้วไอ้เหี้ย ใช่แน่เลย
ก็มันเดินเรียงกันมาน่ะเต็มเลยเมื่อกี้เนี่ยเป็นสิบเลยอะ
มาหา
นี่ไง
เอา
หมดหมดแล้ว หมดแล้ว
หมายถึง
เนี่ยเนี่ยเดินมาเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ลูกดอกธนูเต็มตัวเลยเนี่ยไม่ตายวะ ยิงมาเลยพอหนุ่ม ขอหน่อย
ไปสอง เอ้ยเจด
ตะกั่ว
อยู่นี่มีมีห้องใต้ดินว่ะ
ห้องใต้ดินละ เอามา โอ้ กูขังตัวเองไว้กับผี
อ้าวเจอยู่กับผีเยอะ
ปิดจะปิดประตูออกแล้วแต่ปิดประตูผิดขังตัวเองไว้กับผี
ในห้องน้ำอ่ะมันมีทางลง
จีจี
ไหนผีเนี่ยฆ่าผีก่อน
อ๋อไอห้องแบบนี้มีทางลงมันข้างในไม่มีอะไรอะเคยลงไปแล้วอะ ข้างในข้างในมันไม่น่ามีอะไรอะเคยลงกลับเมืองนู้นไปแล้วอะไอตรงเนี้ยข้างมันเป็นทางตันลงไปอะมีมีมีซอมบี้อยู่ด้วยนะนะพอโค้งไปแล้วมีอยู่ตัวหนึ่ง
ไม่ตาย ตายไม่ตาย โอ้ยมันตีได้เจดก็ ไม่ทางตันมันตีได้
ทางตันตีได้เหรอ
ได้มันตีได้
อ๋อ
เอาก่อนนี้ มันไม่รู้ตัวว่ะ
โอ้โหสปอนต่อหน้า
เฮ้ยตกใจไอ้เจดห่ามเลย ไหวปะไม่ไหว
เดี๋ยวเอา stamina หมดเอาเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่
ตายหนึ่ง ตายสอง ตายปะวะไม่ตายนี่หว่า
หลัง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 
เฮ้ย ชาร์จ hit and run hit and run ไอ้เหี้ยมึงจะปีนขึ้นทำไมเนี่ย ถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อนขึ้นไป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 
เอ้ย มันปีนตามได้มันปีนตามได้
ตายหนึ่ง
ตาย ตาย ไม่ตาย
ตายปะ ตายตาย
ตายเรียบร้อย
ตาย
มีกล่องไอ้แบบนี้ละกล่องสุ่ม
แสดงว่าแสดงว่าไอ้ทางตันที่เองว่ามันก็คือมันลงได้ใช่ปะ
ใช่ใช่ใช่แต่ผมมันกลางคืนด้วยแหละ ตอนนั้นไอ้ตอนที่ลงไปอะ
บน
เป็นโรงรถว่ะ
เสียงอยู่ข้างบน
มึงน่าจะทุบประตูนี่แหละดูทรงแล้วโอ้โห ประตูเหล็กมันจะทุบประตูเหล็ก
ปล่อยมันทุบไปให้มันทุบไป ให้มันทุบไป
มีเสียงหมาด้วย
ชิบหายมีเสียงหมาแล้ว
เหี้ยหมามันจะเข้ามาทางหน้าต่าง เหี้ยมันเข้ามาได้
ติดอยู่ไหนอ่ะบนเหรอ
โห ใช่ใช่ผมออกมาแล้วผมออกมาแล้วอยู่ไม่ได้ผีเยอะ กล่องสุ่ม เสียงเหี้ยอะไรวะหมาอะไรอีกอะ
เสียงหมาเสียงหมา มันหยุดแล้วอ่ะมันหยุดเห่า แสดงว่ามันหยุดมันเดินเริ่มเดินเดินได้
หยุดเห่าแล้ว กัดแทนโอ้นั่นไงไอ้เหี้ยแม่งมาแล้ว
อ๋อเหรอ มาช่วยแล้วเจน้อย
โอ้ยจะตายจะตายโอ้ย
ตายตายละ
กูบอกแล้วหยุดเห่าแล้วไอ้เหี้ยกัดแทน
ตีโดนตี
นี่ทางออกอยู่ตรงนี้แล้วนะพี่ตานะ อ๋อมันเป็นมันไม่ใช่กำแพงไอ้เหี้ยมันเป็นประตู
จะบอกนะเปิดได้อะ
เปิดได้ดิ <laughs> ไอ้เหี้ยกูนึกว่ากำแพง
จะดีเปิด นี่ทางเข้าอยู่บนน่ะ ใช่สร้างบันไดไหม สร้างบันไดก่อน
บล็อกไงบล็อก <laughs> บล็อก บล็อกต่อเป็น Minecraft ขึ้นไปเลย
บันไดก็ได้มั้ง อ่าได้ละเจ็ดไป พันเลย
เห็นพี่ตามีเคยมีนี่ด้วยไม่ใช่เหรอ กุญแจผีอะ
มันอันนี้ไม่ได้มันไขอันนี้ไม่ได้
ระเบิดเลย
ให้เปิดดีกว่า ลบลบ ใช้ไปบอม เดี๋ยว ยังไม่ได้จุด
เดี๋ยว <laughs> ไอ้ไม่ได้จุดไปเท่าไหร่
ได้ได้
ระวังแตกใส่มือ คือ เรียบร้อย วู้ฮู้ ผีตื่นบอกแล้วเดี๋ยวว่าผีตื่น พี่ตะ
อะไร
ไม้ไม้พัง เฮ้ยแต่ประตูนี้พังว่ะ
อันนั้นไม่พังนะเป็นแค่อันนั้นร่วง
ไม่ไม่ไม่ประตูอีกฝั่งหนึ่งอะพัง
มันเป็นแค่นี้เฉยไม่ได้พัง เปิด
โหสามพันเลยเฮ้ย
ช่วยกันตีช่วยกันตี ดีกว่าไหม อีกร้อยหนึ่งอีกร้อยหนึ่ง อีกร้อยโอ้เหนื่อย
เอาเลยเนี่ย โอ้ยพัง
สามสิบ ห้าเออเข้าไป ปล่อยมันอย่าเพิ่งไปเปิดประตูนะอย่าเพิ่งไปเปิดประตูนะ
มืดอะ อันนี้กล่องยาโอ้ยมียา
นี่ไง แจ
แบตเตอรี่รถยนต์ มีมอเตอร์